ว่ากันว่าการที่เราท่านทั้งหลาย จะปฏิบัติธรรม มีหลักง่ายๆ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านหล่อหลอมลูกหลานเสมอ ใจว่างๆนะ ใจใสๆนะ ใจสบาย ถ้าหากว่าเราใจไม่ว่างใจไม่ใส ใจไม่สบาย มันจะเป็นปัญหายิ่งใหญ่นะ จึงเป็นที่มาของชามความรู้ในวันนี้ ใจว่างๆใจใสๆใจสบาย คืออุบายฝึกใจให้ใสนิ่ง จิตจะใส ใจสงบ พบสุขจริง ใจจะนิ่ง สว่างใส สุขใจเอ่ย เมื่อเราใจใส ใจสว่าง เห็นความใส เห็นความว่างในภายใน ใจเราจะมีความสุข ขอความสุขใจ บังเกิดขึ้นกับญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนเทอญ